Vlog แรกหลังจากที่เราหายไปนานมากทุกคนกลับมาแล้ว
วันนี้เลิกงานแล้วเราจะไปบ้านน้องหลงกันครับ ไปกันเลย ออกเดินทางได้ เกือบหนึ่งชั่วโมงจากที่พักครับ ใช้เวลาหยุดหนึ่งวันให้คุ้มค่าที่สุดครับ เลิกงานปุ๊บก็ออกเดินทางกันเลย
รักเธอนั้นเป็นแบบไหนวันนี้ยังไง เรานั้นได้คำตอบจุกรู
แล้วก็อารมณ์ดีเกิน ทุกคนบรรยากาศคือระหว่างทางโคตรโรแมนติกเลย ผมชอบมากๆเลย feel แบบสมัยก่อนอะสมัยแต่แรกอะตอนนี้เข้าเขตหมู่บ้านของหลงแล้วนะครับ
ใกล้จะถึงแล้วครับตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นขาทุกคนเออถึงแล้ว ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้ว ตื่นเต้นอ่ะมันก็ลงมาเส้นดอกเลย
ลงมานะมา แล้วก็ลงเดินจากรถลงมาเลยครับ หลงตื่นเต้นมากเพราะว่าห่างจากบ้านเกือบปีครับ แล้วคือไม่ได้เจอเพื่อนก็เกือบปีด้วย
เราเดินทางมาถึงดึกครับทุกคนเด็กๆหลับหมดแล้ว ปกติเวลาหลงกลับมานะ เด็กๆจะวิ่งตามกันหางติดตูดเลยอะ
ตัวเล็กๆนี้ให้แซวเพื่อนหลงแป๊บนึงเขินกล้องด้วยแหละ และแล้วก็ถึงครับเดินลัดเลาะย่องเข้าบ้านกันแบบเบาๆครับทุกคนตื่นเต้นมากว่าจะมีใครตื่นหรือเปล่า หลังจากที่หลงเปิดประตูไปนั้นอ่าหลับกันหมดแล้วนะครับ เราก็เดินย่องเข้าบ้านเลยครับ เดินแบบเกรงๆเพราะว่ามาครั้งแรกครับทุกคน หลงก็เมาช้ำเลยเก็บกดดี ไม่ได้กลับบ้านนาน
แม่ของหลงก็นอนแล้วนะครับ หลังจากที่เรามาถึงช้านะครับ ดูสิทุกคนน่าทานมากๆเลย น่าทานสุดๆเลย มากินกันเลยครับ เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับเลิกจากงานนี่คือหิวสุดๆเหนื่อยสุดๆครับทุกคนต้องถามว่าอร่อยไหมอร่อยแน่นอนครับฟินสุดๆ อาหารทะเลสดๆจาก แหลมตะลุมพุกคือกินแบบหิวอะทุกคนกินแบบโมโหหิวอะไม่รู้ไปหิวมาจากไหนนะครับเพราะว่าหิวจัดจริงๆที่ทานกันเสร็จนะครับทุกคนก็จัดที่นอน และประเด็นคือไฟห้องเสียทุกคนวันนี้นะครับ อี พี หนึ่งนะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์
และ อี พี สองนะครับรอชมเลยนะครับว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับหนึ่งวันนะครับ one day trip